โอเค มาอีกรอบนะทุกคน นี่นะ เอ้า โอเค เฮ้ย <laughs> ปาทุกคนไปเล่นกัน สองคนตรงนี้ no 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 เขาให้เขา เดี๋ยวนะ ตรงไหนเดียวสามคนไหม รอเวลาจะหมด หมด เวลา โหลดดิ้ง อ่าฮะ วิธีเล่น รวบรวมของรางวัล ค้นหาอาหาร ขยายเรือและเอาชีวิตรอด ระวัง ตัวอะไรนะ ตัวอะไรไม่รู้ <laughs> ไป ไปเอาน้ำกัน เอ้ย ไม่ใช่ ไปเอากล่องกัน ก็ขอทำการว่ายออกไปเลยละกันนะ กด กด กดอะไรล่ะ ไอตัวนี้มาใช่ไหม เราก็ทุบหัวก่อนหนึ่งที ทำไมมันไล่ป้านะ เดี๋ยวป้าล่อให้ ระวังนะฉลาม เราอย่าเรียกว่าฉลาม เราต้องเรียกว่า baby shark ตุ๊ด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  baby shark ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด baby shark ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแย่แล้วพลังงานจะหมด อันนี้ต่างคนต่างเห็นใช่ไหมเนี่ย มามามาสร้างแพกัน รีบเก็บของเร็ว รีบเก็บของเร็ว ก่อนที่จะมืดก่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ซื้อไฟก่อนอย่างแรก มืดมาก แอปเปิ้ล โอเค อืม ตัวครับ เอ่อ ต้องมีไม้ โอ้โห อย่าตุยนะ เรียบร้อย พี่แอมน่าจะ ไปเรียบร้อย มา วางไม่ได้ อ๋อ อืม เกิดใหม่สามสิบเก้าโลเหรอ ช้าแล้ว เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งออกไป ต้องมีน้ำก่อน ขวดนมมันกิน มันดื่มไม่ได้ วูโอเค ซู ไม่ใช่ซู ชูชีพ อ่ะ ชูชีพเพิ่ม เพิ่มเลือดมาให้เราสิบห้า ยายา โอเค มีพิมพ์เขียวแค่สามใช่ไหม พิมพ์เขียวหรือพิมพ์อะไรไม่รู้ เย้ มันมาแล้ว เออเออเออ สองตัวเลยอะ นี่นะสร้างกำแพงไม้ โอเค แล้วก็ไม้อันนี้สี่ กล่องกล่อง มากล่องกล่อง ได้ไหม ยังไม่ได้ อัป อัปเดตยังไม่ได้ กล่องมา โอเค นี่ไง อัปเดตมา ต่อไปยี่สิบ แค่นี้ก่อน ขอให้ถึงสิบคืน เอา pickaxe มา ขวานต้องใช้หินสาม วิตรงอันตาใน Minecraft เลย อัตราใน Minecraft เราได้ pickaxe มาแล้วอย่างแรก ถ้าได้ดาบมาจะดีมาก ถือว่าสมัยใหม่นะ มีชูชีพ เป็นรูปทรง โอ้โอ้ เราต้องหาพิมพ์เขียวยี่สิบ นักจับสิ่งของ เช้าแล้ว เช้าแล้วเช้าแล้ว กล่องจะมาแล้ว งานฝีมือ เราได้หัวกะโหลกมา ตอนนี้กำแพงไม้ต้องมา เดี๋ยวไอ้ตัวหัวตัวนั้นมันจะมาก่อน คิดว่าจะวางกับดักติดของไว้ตรงนี้ วิกล่อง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 ดีกล่องดี อุ๊ย โอ๊ย โหเกือบแล้ว โห เพียบเลย ได้เพชรสองได้รับเหล็กหนึ่งได้รับหมูย่างได้รับพิมพ์เขียว ฉันกำลังไป ครบครบเลย นี่เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็วางกับดักตรงนั้น ขาดไม้ ไปดูซิครับได้ยัง ครับได้แล้วนี่ เราจะวางไว้ตรงนี้ นี่ นี่บ้านทรงรูปหัวใจจริงไหมนี่ มันจะมืดแล้วอ่ะ ยังไม่เจอเกาะเลย คิดว่าไม่ต้องวางไว้ตรงนี้หรอก วางไว้รอบๆเลย เอ่อ ครับ อันนี้มา คราบขวานแล้วนะ นี่ขวาน ไม่ต้องห่วงโซดามีเพียบ ดูอย่างเงียว กล่องอยู่ไหน หืม อุ้ยมันจะมาพังอันนี้เราอะ โอ้โอ้โอ้ วันนี้พอก่อนนะคะ แค่เทสนะคะ บ๊ายบายค่ะ เอ้ย ลืมลืมลืม